ไฟเส้นนะครับ LED นะไม่ติดนะเส้นตรงนี้ นี่ ฝั่งซ้ายนี่ติดนะครับ ฝั่งขวาเนี่ยไม่ติดไอ้ก็จะโชว์ว่านี่ Front Right นะครับ Parking Lamp นะครับก็คือข้างขวานี่แหละ right นะครับนี่ครับถอดออกมาแล้วครับโคม ข้างขวานะข้างซ้ายไม่เป็นไร นะครับ แล้วก็จะมี2ใบครับใบยาวนี่จะคุมไฟ LED ที่มันไม่ติดนะครับใบสั้นนี่จะคุมไฟลูกแก้วไฟใหญ่นะ มาแกะดูพร้อมกัน มีอะไรผิดปกติไหมไม่รู้ว่าช็อตไปแล้วหรือเปล่า หรือยังไงนี่เห็นไหมมี mark เปลี่ยนหรือซ่อมมาก็ไม่รู้ นะครับกล่อง อันนี้ก็เป็นของใหม่ นะผมรับประกันอยู่แล้วครับปีหนึ่งนะครับถ้ามีปัญหาก็เคลมได้นะครับ มี mark ชัดเจนนะครับเปลี่ยนเสร็จก็จะมา coding ครับถ่ายโค้ดนะไม่ใช่ติดเลยนะ เนี่ยถ่ายโค้ดพวกนี้ บาร์โค้ดนะครับกับโคมกับกล่องนะครับ นี่ มาดูกันว่าจะติดไหมเดี๋ยวกด continue ดูไฟนะ ปั๊บ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ มาแล้วเห็นไหมนี่ติดครบเลยครับเนี่ย เห็นไหม ถ้าอย่างเงี้ย ไฟก็จะหายไปนะครับ นี่ครับสาเหตุก็กล่องใบเดียวเนี่ยเห็นไหม no message นะครับเรียบร้อย